ร้านริมธารยินดีต้อนรับเนาะว้าวสวยจังเลยพี่ฟิน โอ้โหน้ำถึงคอเลยตรงนั้นพี่ฟิน เฮ้ยทำไมมันลึกอย่างนั้นนะพี่ฟินโอ้ย วันนี้เราก็อยู่กับเจ้าของร้านนะครับเป็นเซตเมนู9อย่างเลยครับ
เอาเม็ดออกหมดก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเข้ากันดีเลยนะคะช่องฟีนฟาร์ แฟมิลี่นะคะเย่
วันนี้พี่ฟินอยู่ไหนครับเนี่ย
คนที่พี่ฟีนอยู่คิรินนะคะ
สุคิรินเหรอร้านอาหารอะไรครับพี่ฟิน ร้านริมธารยินดีต้อนรับเนาะทำไมเขาถึงตั้งชื่อร้านว่าริมธารนะพี่ฟิน
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่ฟินพาไปดูเลยดีกว่าไปเลย นี่นะครับนี่ก็เป็นร้านค้าแล้วก็มีที่นั่งเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินพี่ฟินโอ้โหตรงนี้สวยจังเลยพี่ฟิน พี่ฟินไปยืนตรงนั้นดูสิ โอ้โห หันมาหันหน้ามาหันหน้ามาว้าวสวยจังเลยพี่ฟิน นี่นะครับพี่ฟินเดี๋ยวเราไปดู นี่ครับโอ้โห
ป๊าป๊าเราจะไปเล่นน้ำในนั้นได้ไหม
โอ้ตรงนั้นเป็นที่เล่นน้ำเหรอพี่ฟินพาไปดูพี่ฟินเดินดีๆ
ไม่เลิกที่เบอร์
เดี๋ยวป๊าพาไปดูก่อนมีปลามีอะไรด้วยพี่ฟิน ระวังหินระวังหินครับพี่ฟินเดินดีๆเขาทำเป็นหินมาเนาะเขาจะเป็นริมธารแบบนี้เนาะ นั่งกันแล้วก็นั่งกินกันนี่นะอย่างที่ลูกค้าก็นั่งกินอยู่นะครับ เดี๋ยวพี่ฟินนั่งโต๊ะไหนพี่ฟินนะ
โต๊ะทางนู้นนะคะ
อ๋อเรามาถึงแล้วเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราไปนั่งที่ที่พี่ฟินนั่งกันดีกว่าไปไหม โอเคเดี๋ยวป้า โอ้โหตรงนี้ก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษเลยเนาะ Welcome to ริมธารเขาบอกยินดีต้อนรับสู่ริมธารเนาะแต่ตรงนู้นก็จะเป็นโซนแม่ค้าก็ขายนะครับนั่นแม่ค้าอยู่
มีให้เช่าหัวยางด้วย
อ๋อมีเช่าห่วงยางด้วยสำหรับคนที่ไม่เอาห่วงยางมาเนาะ งั้นเดี๋ยวเราไป
ที่นั่งของเรา
ที่นั่งเราดีกว่าแล้วเดี๋ยวว่าดูพี่ฟินจะเล่นน้ำกับน้องๆหรือเปล่าเนาะโอเคพี่ฟินนั่งไปเลย
เดี๋ยวพี่ฟีจะพาทุกคนนะคะไป เจาะไป ดูที่พี่ฟีจองไว้นะ
ดูที่พี่ฟินต้องเดินดีๆนะระวังเนาะ ที่นี่มันอยู่ที่สุคิรินเนาะพี่ฟินเนาะ ถึงมันจะไกลแค่ไหนแต่เราก็มาถึงเนาะ มาเล่นน้ำตรงไหน จะไปเล่นน้ำตรงโน้นเหรอ ไปเลย พี่ฟินเปลี่ยนชุดไหม ถามเดี๋ยวให้พี่ฟินเปลี่ยนชุดก่อนเนาะ วันนี้แล้วนั่นใครอ่ะนั่นพี่ดาวเหรอ ไม่สวัสดีเพื่อนๆก่อนนะ <laughs>
เดี๋ยวพี่ฟีนนะคะ พี่ฟีนเนี่ยไปเปลี่ยนชุดมาแล้วทุกคนเดี๋ยวพี่ฟีนนะคะจะไปเล่นน้ำให้ทุกคนดูกันนะคะว่าน้ำมันลึกหรือตื้นนะคะ
แล้วเย็นไหม
เย็นค่ะ
เย็นเนาะ ทุกคนได้ยินเสียงนะน้องๆได้ยินเสียงนะเสียงน้ำนี่
น้ำไม่ลึกค่ะทุกคนน้ำแค่นี้เอง
น้ำแค่นั้นเองเหรอพี่ฟิน ไหนพี่ฟินลองดำน้ำดูสิ โอ้ยพี่ฟินลงมาแล้วโอ้ย
สนุกจังเลย
น้ำเย็นมากเลยพี่ฟินเนาะ
ใช่
โอ้โหน้ำถึงคอเลยตรงนั้นพี่ฟิน เฮ้ยทำไมมันลึกอย่างนั้นนะพี่ฟินโอ้ย <laughs>
นี่น้ำลึกจริง
น้ำลึกจริงเหรอ ไหนล่ะเข้ามาดูสิลองยืนดิลองเลย <laughs> พี่ฟินนี่หลอกกันได้เลยแบบว่าตกใจหมดเลยนึกว่าน้ำลึก
สวัสดีค่ะเราก็คือ
เอาสวัสดีนะครับวันนี้พบกับช่องฟีนฟาพาเที่ยวนะวันนี้เราจะพามาเที่ยวที่สุคิรินเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นร้านอาหารริมธารเนาะ โอเค อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
วันนี้เราก็อยู่กับเจ้าของร้านนะครับ
ค่ะ
ไม่ทราบว่า ไอ้ร้านเนี่ยเปิดมานานหรือยังครับ
ประมาณ4 เดือนค่ะ
4 เดือน
4 เดือน
ผลตอบรับเป็นไงบ้างครับ
ก็คือดีมากเลย
เนาะผมก็ได้ยินก็เห็นคนลงในเฟซลงใน YouTube กันเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
ก็วันนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาก็เลยอยากรู้ว่ามีแนวคิดอะไรครับถึงได้เปิดร้านแบบนี้ครับผม
อ๋อก็คือช่วงโควิดนั้นตกงานค่ะไม่มีงานอะไรทำเล
<laughs>
ย
เป็นวิกฤตเหมือนเป็นโอกาส
ก็คือหนูนี้ แม่ค้านี่ก็คือเป็นแม่ครัวที่มาเล
อ๋อ
พอดีร้านอาหารก็ปิดมาเลแล้วก็กลับมาบ้านเราก็คือไม่มีงานทำ
อ๋อใช่ครับ อืม
ประมาณ2 ปีตกงานไม่รู้จะทำอะไรเลยก็คือขายก๋วยเตี๋ยวแบบบ้านๆประมาณ1 เดือน ขายอยู่ข้างบนนี้
อ๋อขายข้างบน
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็คือขายข้างบนอย่างเดียวก่อน
ค่ะค่ะค่ะขายข้างบนค่ะ
แล้วก็เลยไปปิ๊งไอเดียตอนไหนก็ว่าเฮ้ยน่าจะลงข้างในบ้าง
ไม่ได้มีไอเดียก็คืออยู่คิดว่าเออลงคลองดีไหมอ่ะคิดว่าถ้าลงคลองสวยไหมอ่ะก็คือไม่อยากทำให้เหมือนเพื่อน
อ๋อ อ๋อครับ
ก็คือ ไม่รู้เหมือนกันอยู่ก็ลูกค้าลองว่าเราตั้งโต๊ะสักหนึ่งสองสามเอง
อ๋อ
แล้วก็พอตั้งแล้วรู้สึกว่าลูกค้าทยอยมาเรื่อยๆก็คือเพิ่มโต๊ะเรื่อย
อืม อ๋อคือทีนี้พอลูกค้ามัน feedback ดีขึ้น
ๆค่ะ
ก็เลยเพิ่มโต๊ะลงไปข้างล่างเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะ
ค่ะ
pan โต๊ะไปให้ดูนะครับตอนนี้โต๊ะเยอะมากครับ เดี๋ยวโอเค แสดงว่าตอนนี้ก็คือโอเคแล้วใช่ไหมครับตอนนี้
โอเคแล้วลงตัวแล้ว ก็คือ
สำหรับ
ก็คือเป้าที่ตั้งไว้ก็คือเกินเป้าค่ะ
เกินเป้าแล้วใช่ไหมตอนนี้คือเป้าตรงไปแล้วใช่ไหมครับ
เป้า <chuckles>
อันนี้ต้องขอบคุณก้าด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่ว่าบางคนก็มาไม่ถึงเนี่ยสามารถโทรมาสอบถามได้ไหมครับ
ค่ะค่ะ ได้ค่ะ
เบอร์โทร
เบอร์โทรแต่ว่าโทรที่บ้านนี่ไม่ติดค่ะเพราะว่าที่บ้านนี่ใช้ Wi-Fi แต่ว่าก็คือลูกค้าต้องเข้าเพจริมทางไปเลยค่ะ
อ๋อ เข้าเพจริมธารเลยนะครับ
ค่ะเพจริมทางค่ะ
เป็นมีไหมครับริมธารเฉยๆหรือริมธารสุคิริน
ริมทางบ้านปารี
ริมธาร
ริมทางบ้านปารี
อ๋อริมธารบ้านปารีนะครับ
ค่ะ
โอเค ก็สำหรับลูกค้าสำหรับเพื่อนๆหรือว่าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคนที่อยากจะมานะครับก็เข้าไปดูในเพจได้เนาะเพจริมธารปารีนะครับ
ค่ะ ค่ะเข้าไปในเพจ ค่ะบ้านปารี
อันนี้เราก็ต้องขอบคุณก้าด้วยนะครับที่ให้ข้อมูล
ค่ะก็
ก็บรรยากาศดีมากครับผมมาแล้วผมรู้สึกว่าชอบมากครับ
คือต้องขอขอบคุณลูกค้าด้วยค่ะที่มาอุดหนุนค่ะก็คือขอบคุณมากๆที่ไม่นึกเลยว่าจะมาถึงจุดนี้ค่ะ
อ๋อก็ทำดีแล้วนะครับ
ค่ะก็คือ
ก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เมนู9อย่าง
หนึ่งสอง
อันนี้คือเซตเป็นเซตเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเซตค่ะ
เป็นเซตเมนู9อย่างเหรอครับ
อันนี้คือเซตเล็กนะคะเมนู 9อย่าง1
อ๋อนี่เซตเล็ก
1 2 3 4 5 6 7 8 9
อ๋อแล้วก็เซตโน้น
ก็รวมข้าว
เซตนี้ก็คือ
อันนี้คือ
อันนี้ตามใจ อันนี้ตามใจปาก
ตามใจฉันอ๋อ
ตามใจปาก
รสชาติอาหารลองชิมดูได้ไหมครับว่ารสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อย อร่อยมากเมื่อกี้
ไหนลองชิมดูสิลองชิมดู
ลองชิมแล้วส้มตำอันนี้เขาเรียกว่า
ลองชิมไหมนี่
ปูโจะปากู
ผู้เจ้าบากู
ยำปูโจะปากู
ลองชิมดูสิครับ
ผักกูดผักกูด
ผักกูดยำผักกูดนะครับ รสชาติบอกตามความเป็นจริงเลย
เมื่อกี้ชิมดูแล้วอร่อยมากอะค่ะ
อย่ามันออกมันก่อน
อร่อยมาก อร่อยอร่อย
รสชาติอาหารก็โอเคนะครับ
ก็คือถูกปากเหมือนส้มตำอะไรอย่างเงี้ยคืออร่อยอะค่ะ
อ๋อ นู่นเราดูน้องฟาเรียกับอู้น้องชากิร่าโน่อายองโน่มากินอะไรกันเนอะ กินอะไรลูกเขาเรียกอะไรลูกนั้น
แต่
โม
โอตี
มุง
<laughs>
ป้าอีกินข้าว
เอากินข้าวงั้นโอเคงั้นเราขอตัวกินข้าวก่อนเนาะ เอาตอนนี้เอาน้องชากิร่ากับพี่ฟาเรียกำลังเล่นน้ำกันอยู่เลยสองคน เอาลูกลิงขี่หลังน้องฟาเรียแล้ว <laughs> ลูกลิงเอา น้องฟาเรีย เนี่ยน้องฟาเรียระวังน้องล้มน้องล้มน้องล้มน้องฟาเรียดำน้ำหน่อยที่ดำน้ำแบบพาดูหน่อยหนึ่งสองสามโอ้ เรื่องดำน้ำนี่ต้องยกให้เขาเลย <laughs> เอาได้แล้ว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 ลุกขึ้นมาได้แล้วโอ้
มาได้เลย
<laughs> เฮ้ยอันนี้เขาเล่นน้ำด้วยเหรอสนุกไหมน้องฟาเรีย
ไม่สนุกไม่สนุกนิดเดียว
ชากิร่า <laughs> มันสนุกนิดเดียวเหรอ เดี๋ยวน้องเล่นน้ำน้องเล่นน้ำโอ้ เอาตอนนี้นะครับ พี่ฟาเรียนะกำลังพาน้องชากีร่านะครับ ลงน้ำนะครับพี่ฟาเรียจะพาขึ้นไปได้หรือเปล่า ไปอยู่กับที่ยังไปไม่ได้ตอนนี้ยังไปไม่ได้ ไปได้หรือเปล่าเอาว่ายน้ำอยู่ตอนนี้พี่ฟาเรียว่ายน้ำอยู่เนาะเพื่อนๆนี่น้องฟาเรียว่ายน้ำอยู่ไอ
ว่ายน้ำอยู่นะคะ
อ๋อไอ อันเดนไมไออ่ะ โอ้ยนี่ครับตอนนี้กำลังว่ายขึ้นมาแล้วว่ายขึ้นมาแล้วตอนนี้พุงกับหินนะครับถูกันไปแล้วนะครับพี่ฟีนน้องฟาเรีย นี่
ถึงแล้วเด้
โอ้น้องชากีร่าขี่บึ้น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 ขี่รถหรือเปล่าน้องชากีร่า อ๋อมันขี่รถเลยน้องชากีร่า
ใครนะคะที่อยากมานะคะก็มาได้เลยนะคะที่
ที่อยู่ตามเพจที่ให้ไว้เมื่อกี้เนาะ
ตามนี้เลยนะคะข้างบนเลย
โอเคข้างบนหรือข้างล่างดี
ข้างบนกันแล้วกัน ข้างล่างดีกว่านะคะข้างล่างเลย
ข้างล่างดีกว่าง่ายกว่านะ โอเค ก็อย่าลืมนะก็มากันเยอะๆเนาะแล้วก็เวลาเปิดปิดก็เปิด 10 โมงปิด4 โมงปิด 6 โมงเย็นเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องฟีนฟา Family ด้วยนะคะอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้หนูด้วยนะคะ เราไปเลยกินข้าวไปแล้วค่ะบ๊ายบายไปเล่นน้ำก่อนนะคะ
บ๊ายบายครับแล้วพี่ดาวไม่พูดอะไรเลยเหรอวันนี้ ไม่พูดอะไรเลยครับพี่ดาวอ่ะ
ก็
บอกให้เพื่อนกดไลค์หน่อยต่ะ
กดไลค์ด้วย
<laughs> กดหรือยังกดหรือยังตามดูกดหรือยัง
กดหรือยัง
ช่วยกดด้วย น้องฟาเรียบ๊ายบายก่อน
บาย
บ๊ายบาย